สวัสดีค่ะท่านผู้ชม และ FC ที่ติดตามช่องน้องเอนะคะ วันนี้นะคะน้องเอก็มาขอพรให้ FC ที่ติดตามช่องน้องเอนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้น้องเอด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้องเอก็มาอยู่ที่ช้างเอราวัณนะคะ น้องเอก็ขับรถผ่านมาหลายรอบนะคะ เหมือนท่านเรียกแต่น้องเอก็ไม่ได้เข้าสักทีนะคะ วันนี้นะคะน้องเอก็ตั้งใจมานะคะ มาขอพรนะคะ ให้สิ่งไม่ดีอะไร ที่เข้ามานะคะก็ให้มันหมดไปนะคะ ก็ให้มันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ น้องเอก็เลยมาขอพรนะคะ ตอนแรกที่น้องเอตั้งใจมานะคะ ก็เกือบหาไม่เจอนะ เกือบหาไม่เจอแต่ เหมือนเขาเรียกน้องเอนะคะ น้องเอก็หันไปเจอพอดีนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองมาขอดูนะคะ ที่น้องเอเคยได้ข่าวนะคะ เคยอ่านหนังสือพิมพ์เจอนะคะ มีผู้หญิงนะคะ เคยขอรางวัลที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถูกด้วย แต่ว่า พอถูกแล้วผู้หญิงคนนั้นไม่มาแก้บนนะคะ ก็เลยมีอันเป็นไปนะคะ เลยไม่ได้ใช้เงินเลย อันนี้นะคะ เพื่อนๆก็คงเคยได้ยินเนาะ เคยได้อ่านหนังสือพิมพ์กันบ้างเนาะ อันนี้นะคะเป็นความเชื่อ ส่วนแต่ละบุคคลนะคะ แต่สำหรับน้องเอเชื่อนะคะ แล้วก็ เชื่อมากด้วยนะคะ น้องเอมาที่นี่นะ ความรู้สึกของน้องเอนะคะ ชอบ655นะคะ แล้วก็955นะคะ